ถ้าไม่อยากให้น้ำหนักตัวมากจนเกินไป หรือว่าเกิดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้เนี่ยนะครับผมเราจะต้องดูคาร์บนะฮะ คาร์บคืออะไรครับ คาร์บหรือชื่อเต็มๆเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับ การรับประทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆ แต่ควรจะรับประทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่มากจนเกินไป แต่ปัจจุบันคนไทยเนี่ยรับประทานคาร์โบไฮเดรตกันเยอะจนเกินไปนะครับทำให้คนไทยเนี่ยเกิดเป็นโรคเบาหวานได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ใครบ้างที่ควรที่จะลดคาร์บ 1. ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผู้ป่วยโรคเบาหวาน 2. ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก 3. ผู้ที่ดูแลสุขภาพที่ไม่อยากจะน้ำหนักตัวเนี่ยมากจนเกินไปหรือว่าเกินเกณฑ์นั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่น้ำหนักตัวเรามากจนเกินไปเนี่ยหรือว่าเกินเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานได้อีกเช่นเดียวกันนะครับคาร์บมีอะไรบ้าง หมวดหมู่ของคาร์บก็จะมีแบบนี้ฮะ 1. ข้าวและแป้ง 2. หมวดหมู่ผัก 3. หมวดหมู่ผลไม้ 4. หมวดหมู่นม 5. หมวดหมู่ขนมหวานนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ข้าวและแป้งกันก่อนครับสำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะครับหรือว่าไม่อยากจะให้คาร์บมากจนเกินไปนะครับผมไม่อยากจะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานหรือว่าน้ำหนักตัวมากจนเกินไปเนี่ยควรจะบริโภคข้าวต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ ข้าวขาวได้แค่1ทัพพีนะครับข้าวกล้อง1ทัพพีข้าวเหนียวครึ่งทัพพีครับเส้นก๋วยเตี๋ยวสุก1ทัพพีขนมปัง1แผ่นเล็ก ฟักทองสุก1ทัพพีข้าวโพดสุกฝักใหญ่นะครับครึ่งทัพพีครับนี่คือคาร์โบไฮเดรตของประเภทพวกข้าวที่มีแป้งเยอะเนี่ยนะฮะเราควรที่จะบริโภคตามนี้เลย ไม่อยากจะให้คาร์บเกินหรือว่าน้ำหนักตัวเกินเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ต้องควบคุมกันด้วยนะครับ บางคนก็ควบคุมไม่ไหวหรอกครับเพราะว่ามันหิวอ่ะ หมวดที่2นะครับเป็นหมวดหมู่ผักครับผักที่มีแป้งปานกลางนะครับผมก็จะบริโภคได้3ทัพพีต่อวัน อย่างเช่นแครอทบรอกโคลีดอกกระหล่ำปีข้าวโพดอ่อนเนี้ยบริโภคได้3ทัพพีนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยน่าจะไม่ถึงมั้งเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็ผสมมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมคงไม่มีใครมานั่งบริโภคแครอท3ทัพพีอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีหรืออาจจะมีก็ได้นะอันนี้แหละให้รู้ไว้ว่าวันหนึ่งเราไม่ควรบริโภคเกิน3ทัพพีนะครับต่อไปเป็นหมวดหมู่ผลไม้ครับผมผลไม้เนี่ยขนาดประมาณเท่าลูกเทนนิสพอนะครับนี้ทานได้ต่อวันเท่านี้พอ อย่างเช่น กล้วยน้ำว้าแอปเปิ้ลเขียว ส้มเขียวหวาน อันนี้ได้เท่ากับลูกเทนนิสเล็กๆนะครับผมบางคนบอกว่ากินผลไม้เยอะๆไม่ดีหรออะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักตัวไม่อยากจะให้อยู่น้ำหนักตัวเนี่ยเกินกว่าเกณฑ์หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วควรจะควบคุมปริมาณเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่นมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับนมรสจืดเนี่ยทานได้1แก้วครับโยเกิร์ตเดี๋ยวต้องเป็นรสธรรมชาติด้วยนะได้1ถ้วยครับส่วนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือว่าเป็นพวกน้ำเชื่อมได้แค่1ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับบางทีเนี่ยเราไปสั่งน้ำหวานนะเขาปั๊มใส่แบบหลายช้อนมากเลยนะฉะนั้นไม่อยากจะน้ำหนักตัวเกินควบคุมด้วยนะครับสุดท้ายนะครับหมวดหมู่ขนมหวานจริงๆแล้วเนี่ยขนมหวานเนี่ยส่วนประกอบเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมในบางขนมบางชนิดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะควบคุมตรงนี้จริงๆก็ควรที่จะปรึกษานักโภชนาการอาหารนั่นเองนะครับผมอันนี้ อยากจะให้ดูคร่าวๆว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรจะใส่ใจด้วยนะครับ แต่ยังไงคาร์โบไฮเดรตก็ยังเป็นหมวดหมู่อาหารที่ยังจำเป็นต่อร่างกาย แต่ว่าบริโภคในปริมาณที่พอดีแหละครับผมแล้วก็เพียงพอต่อร่างกายไม่มากจนเกินไปนะครับ อะไรที่มากจนเกินไปเนี่ยบางทีก็ส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพนะครับก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับมีสาระก็ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกด save คลิปไปดูได้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ